สวัสดีครับวันนี้พบกับลุงขาวเหมือนเดิมวันนี้ลุงจะพาไปลองทำแกงเผ็ดปลาทับทิมแบบง่ายๆสไตล์ลุงขาวดู อยากรู้ว่าเป็นยังไงก็ตามลุงมา ก็มีพริกแกงเผ็ดซื้อมาจากตลาดพริกชี้ฟ้าแดงเกลือน้ำตาลปี๊บมะเขือพวงใบโหระพา กะทิ น้ำปลา ใส่กะทิลงไปเลย ตามด้วยพริกแกงเผ็ดเลย เติมกะทิไปหน่อย <coughs> ผัดไปเรื่อยๆจนพริกแกงหอม ใช้ไฟไม่ต้องแรงมาก เอาละพริกแกงหอมได้ที่แล้ว ใส่กะทิลงไป ผสมน้ำไปหน่อย มันจะได้ไม่ข้นมากเพราะมันเป็นกะทิกล่อง เราไม่มีหางกะทิ ปรุงรสด้วยเกลือนิดหน่อย น้ำตาลปี๊บนิดหน่อย ผงชูรสนิดหน่อยชอบก็ใส่ไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ แต่ลุงชอบเลยต้องใส่เพราะว่าผงชูรสอยู่คู่ครัวไทยมายาวนาน แล้วเราก็ ชิมดู น้ำตาลน้ำปลานิดหน่อย เพิ่มความหอม และเค็ม ตามด้วยมะเขือพวงลงไปเลย ปลาไว้ใส่ที่หลังมะเขือพวงมันสุกยาก ใส่ปลาลงไปเลย เอาละปลาสุกแล้วใส่พริกชี้ฟ้าแดงไปเลย เติมกะทิไปหน่อยมันเหลือเดี๋ยวจะเสียของ ใบโหระพาลงไปเลยปิดแก๊สเลย เอาละเสร็จแล้วหน้าตาจะประมาณนี้เลย เป็นไงบ้างครับแกงเผ็ดปลาทับทิมแบบง่ายๆสไตล์ลุงขาวหากชอบก็ไปลองทำดูทำแล้วไม่อร่อยไม่เป็นไรครับทำใหม่ทำบ่อยๆเดี๋ยวก็อร่อยเองเชื่อลุง ก่อนจากกันวันนี้ลุงก็ขอฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ลุงแน่เด้อ ลุงจะได้มีแรงบันดาลใจทำคลิปใหม่ต่อไปสำหรับวันนี้บ๊ายบาย